สำหรับ part นี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบไอ้ตัว part เสริมให้มันเรียบร้อยนะครับ ทั้งตัวรถแล้วก็ พวก ของตกแต่ง ถังน้ำมัน แผง H นะครับ 8
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาที
ข้างบนกับข้างล่างประกบกัน H3
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยจะดีแต่ไม่มีใครสนใจ
ได้กระเช้ามาแล้ว
สักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
อ้าว เป็นแนวไม่มีแรงซะงั้น
คนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
เงาเงา อ้าวไม่มีแรงซะงั้นไหนเปลี่ยนทางดิ เหมือนเดิมไหม ไม่แตกต่าง ตรงนี้แน่นนะ ข้างล่างก็แน่น แต่ไอ้ข้างบนเนี่ยไม่ไหวนะ
ถ้าเธอยังไม่มีใคร
ไม่มีแรงเลย
จิตใจให้เราเดินไปด้วยกั
พับ อ่อน ปวกเปียกยวบ วิว โอ้ย มันจะไปยกใครเขาได้เนี่ย แต่นี่ดีนะเนี่ยอันนี้อย่างนี้ แต่ไม่มีแรง โอ้ยเหนื่อยใจ อะไรวะเนี่ย อ๋อ รถคันแรกเสร็จแล้วนะครับต่อมารถคันที่สอง กด โอเคมีแรงอยู่นะอันเนี้ย ไม่ได้แบบ เนี้ย เงี้ยว เงี้ยวเลยอ่ะ อันนี้มันจะอยู่กับไอ้นี่นะ
มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาที
ประกอบใส่กันนะครับ ถังแก๊สถังระเบิดถัง น้ำมัน อันนี้อะไรวะเนี่ยอะไรไม่รู้แต่ดูท่าเหมือนมันจะต้อง รวมเข้าด้วยกัน
ใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้าม
กระเป๋ามั้งครับเนี่ยกระเป๋า
นิสัยก็ดีแต่ไม่
มีที่หิ้ว
สนใจ
นี่เป็นกระเป๋านะ
ที่ยังไม่มีใคร แค่จิตใจเราได้
อ๋อมันไม่ได้มีให้ประกอบนี่ มีให้ตั้งโชว์เลยมั้งเนี่ย อ๋อเป็นฝาถังกับก้นถังนะครับ นี่ก้นถัง
ขอแค่ใคร
คงจะประมาณว่าอันนี้ แล้วก็เอาฝาเข้าเอา
อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน ที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบ
หมุนหมุนก่อนหมุน หมุนอ่ะ ต่อมาก็ มีแกลลอนน้ำมันเล็กกับใหญ่ ตั้งได้ด้วยแฮะ นึกว่าจะล้มมันเนี่ย
ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยัน
ครบแล้วครับผม สำหรับ prop ตัวฐานมาแล้วครับ พัมพาม หน้าตาเหมือนจะให้ ขนอันนี้ไหม ก็เหมือนไม่ใช่ เหมือนให้ขนขีปนาวุธแหละอันนี้ ระเบิดยัดเข้าไป ยกของ ยกคน ลากของ อันนี้อยู่กับใครได้บ้างเนี่ย ถังน้ำมันอยู่ได้ ซ่อนไว้ตามถังต่างๆ ซ่อนตาม แมป อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้มันคือสื่อว่าเป็นอะไรอะ อะไรไม่รู้ครับ วางให้มันดูรกๆไว้ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง ซ่อนจุดที่ตัดแล้วไม่สวยของเราไว้ อันนี้กระเป๋า กระเป๋าเหรอ เหมือนให้วางในนี่เลย อ้าว ไม่พอดี <laughs> หรือวางในนี้วะ พอวางได้ งั้นทางน้ำมันก็หลบไป แกนลอน โยนสาดลงไปครับ ให้มันดู มีการตกแต่ง นะ อ๋อ อีกอันนึง เสาไฟครับ เสาไฟที่ไม่มีไฟ ปักไว้ตาม สถานที่น่าจะปักได้ ตรงนี้ละกันนะ นี่ แล้วเราก็เปิดไฟใส่มัน เชนแชน เชนแชน นี่ไฟห้อยจากข้างบนด้วย นี่เปิดลงมา blue red green แล้วครับ ไหนเหลืออะไรเราเหลือตัวพิการของเรานะครับ ผมจะทำยังไงกับเขาดีเนี่ย รัดไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งไหมเนี่ยไปได้ยางมาจากไหนไม่รู้นะฮะ หล่นอยู่ในห้องเนี่ย เอานี้ รัดไว้แล้วก็ นี่ผมจะตัดอันนี้มาทำเป็นแกนเนี่ยวะ จะพอดีไหมเนี่ย งัดยัดเข้าไป ยัดเข้าไปอุ้ย จะอยู่ใช่ไหมประมาณเนี้ย มันก็หงายสิ งั้นเอาใหม่ ประมาณเนี้ย ก็จะเป็น หลันโทษชีวิต เปิดติดก็โอเคอ่ะ เฮ้ย ก็พอได้อยู่นะแต่ยิงไปไหนไม่รู้ <laughs> แต่ยิงไฟไปไหนนะไม่รู้นะฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยไหนดูสิ ขอชมความสวยงามสิ นี่นะ ไฟน้อยๆสี่หลอดของเรา แวว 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 มันต้องมีหลอดไฟขาวสักหลอดนึงเนาะ แล้วก็ สักหน่อยนะเนี่ยสักหน่อยเฮ้ยได้อยู่นะ นี่เป็นไฟยิงตรงก็ได้อะนี่อย่างนี้ก็ได้ตรงลงมาเลย วิวตรงนี้ ดูดีดูดีดูดี อันนี้ก็เป็นตรงขอบๆนะฮะยิงไฟใส่ เดี๋ยวเห็นไม่ชัดนะ นะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับเขามีแถม ผู้ชมมาให้เราด้วย จะว่าผู้ชมเนี่ย ดูแล้วมันเหมือนเวทีดีเนาะ <laughs> อันนี้มันเป็นโรงจอดตัวกันดั้มนะครับ ตัวคนนี้เป็นยางนะไม่ได้เป็นพลาสติกเป็นแบบเหนียวเหนียว เงือบเงือบได้
อยากรวมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กั
ดูเขาเป็นเหนื่อยๆเขาจะยืนกันได้ไหมเนี่ย เอา เต้น เอาอยู่นะอยู่ นี่ ต้องมีคนอย่างนี้ฮะ ไม่ทำอะไรชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว นี่มันต้องมีคนแบบนี้ สังคมเราถึงจะเจริญไม่ต้องทำอะไรชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว นี่นะ สังคมผู้เจริญแล้ว ชี้นิ้วสั่งไป แต่ที่น่าสังเกตก็คือคนแบบนี้ ไม่มีที่ยืนนะยืนไม่อยู่เลย <laughs> เอายืนสิเฮ้ย เขาเมาฮะเขาเมา ให้เขาจับอะไรสักที่หนึ่งก่อนนะ เอาผังไปทั่วโอ้ย อ่ะค้ำไว้เอาค้ำไม่อยู่ค้ำระเบิดไว้นะ เอา เหนื่อยจะทนกับบุรุษผู้นี้ละอ่ะคีบคอเลยแล้วกันเอาไม่ยอมไม่ยอม อยู่สิจ๊ะ อยู่นะจ๊ะ เราต้องการคนแบบนี้คนที่ไม่ทำอะไรแล้วก็สั่งอย่างเดียว ยืน และคนนี้ เหมือนกำลัง เลียแข้งเลียขาโอเค อันนี้ก็เพื่อความเจริญเลียแข้งเลียขากันไป แต่คนแบบนี้ก็ยืน ไม่ค่อยมีที่อยู่เหมือนกันอ่ะขัดเข้าไว้ ลงรายละเอียดด้วยนะดูดิ มีซิกแพค
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันมีไม่พอใช่ไหม
อ่ะ16 คน
คงไม่มีใครต้องการ
นี่
ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
คนที่เวลาเพื่อนทำงานเราก็ใส่หูฟังแล้วก็เต้น โอเคคนนี้ดื้อยืนได้นะฮะ คนที่กำลังต้องร้องขอชีวิต <laughs> เวลาทำงาน คนที่ต้องคุกเข่าแล้วก็บอกเชิญครับเชิญครับอ่ะ ทุกคนจะต้องโบกหมดเลยนะ อันนี้ก็ใส่หูฟังแล้วก็เต้นอีกหนึ่งคนครับ นี่ช่วยกันเต้น มาดูซิว่าใครเป็นคนทำงานจริงๆ เต้นเต้น <laughs> นี่ คนที่คอยเชียร์เพื่อนๆทำงานนะเพื่อนทำงานทำงานนะเพื่อนๆนะ นี่ยืนเก๊ก นี่คนที่คอยสอดส่อง เรื่องชาวบ้านนะฮะ เอาตาย พวกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านก็ต้องมาอยู่วันนี้มารอสอดส่อง นี่ อีกคนนึง มึงไปตรงนั้นเลยมึงทำอย่างนี้เลยนะทำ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 แต่กูไม่ทำอ่ะ ยืนชี้นิ้วสั่ง เฮ้ยคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนฮะ ใส่หูฟังแล้วเต้นเอา ลำกันอยู่3คนละลันลันละลันลันละ <laughs> อันนี้ทำอะไร อันนี้ก็ทำตัวมีระเบียบแต่ไม่ทำงานนะ แค่ทำเหมือนมีระเบียบ สุดท้ายครับคนนี้ โอ้โหคนนี้มันสุด เป็นนักร้องครับถือไมค์ถอดเสื้อเต้น <laughs> โอ้เย แล้วทั้งหมด16คนนี้ก็คือไม่มีใครทำงานเลยนะครับ ในโรงเก็บกันดั้มเรา เอาละครับเราจะให้ดูความสวยงาม นี่ สีสันสวยงาม บอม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  ถ้าไม่ติดที่ไอ้นี่นะ หายเนี่ย มันก็จะดีมากเลยนะผมว่าผมชอบอยู่นะ นี่ ผู้ที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านครับ ส่องไฟไปให้เขาหน่อย วี อยากรู้อยากเห็น <laughs> เก่งทุกเรื่องที่ไม่จำเป็นนะฮะ
ต้องการรอ ไม่ว่าจะรักใคร
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเพิ่มเติมนะฮะ ตัว Figure Standard สูงประมาณ 19 เซนนะฮะ 19-20 เซนนั่นแหละ wargreymon มา แวดแวดแวด เอาออกมาก่อนเด็กๆเอามาออกมาออกมา ถล่มทลายถล่มทลาย มาก ก็จะประมาณนี้นะฮะ ยืนได้ตัวเดียวอะถ้าเป็นขนาดเนี้ยอุ๊ยตายตายโดนเหยียบ โดน wargreymon เหยียบแล้ว เอาไม่ปล่อยด้วย อ่ะ ก็คือยืนแบบเงาเงาเลยอะ ออกมาก่อนออกมาก่อน โรงซ่อมบำรุง กันดั้มนะครับ ถ้าสองตัวยืนก็คงแน่นๆนะเพราะว่า มันก็เลยออกมาตรงนี้แล้ว อ่ะไปซ่อมบำรุงเท้าพี่ wargreymon สิ นี่นะฮะ ประมาณนี้ เอารถมา อ๋อนี่อ่ะ ขึ้นไปล้างหน้าให้ พี่ wargreymon อุ๊ย อุ๊ยหลุดอุ๊ยหลุดหลุดครับหลุด นี่ ใครขึ้นไปดี อ่ะ เอารถอันนี้ออกก่อน วืบ โอ้ถึงหน้าอยู่นะเนี่ย สูงถึงหน้าอยู่นะครับอันนี้ แล้วก็อ่ะ ซบอก เอา โอ้ยรถมันไม่มีแรงนะครับเนี่ยอุ๊ย เกี่ยวไปหมดละเกี่ยวไปหมดละ โอ้ขนาดวางไว้ วางพาดพี่เขาก็ยังเหนื่อยๆเลยนะ รถเนี่ย อ๋อ โถ ก็คือ แล้วถ้าเอาคนขึ้นไปไม่ได้มันจะมีไว้ทำไมวะเนี่ย เอาใหม่เปลี่ยนคนก็ได้สงสัยไม่ชอบกัน ไม่ชอบทำงานที่สูงใช่ไหม
ทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
อ่ะประมาณนี้นะ ไปกอดพี่ <laughs> wargreymon พี่แกก็ดูเปรี้ยๆ ยืนให้อยู่สิจ๊ะ ทำไมพี่ยืนเอียงพี่เมา พี่ยืนตรงๆสิ
โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
มา ไปขัด
นั่งเฝ้าแต่หวัง
เล็บเท้าให้พี่เขา
เมื่อไรมันจะเป็นจริง ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม
วางได้เท่าที่วางนะครับมันดูรกๆ
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไป
อันนี้ไปซ่อมเข่าธนูปักเข่าพี่
กับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ในบารบัน
อันนี้ก็จะหลุดแล้ว
ตื่น ถ้าเธอคิด
เอาเข้าไปเข้าไป เอาดิ้นซะงั้นเอาเข้าไปจ้ะ เกิดอะไรขึ้นหักหรอ หรือยังไง อ๋อ อันนี้มันเหมือนแบบ แหว่งแหว่งไปนิดนึงนะฮะ ไม่ได้แหว่งที่ผมตัดนะ แหว่งที่โรงงานเขาผลิตมาไม่ดี ต้องเอากาวลงอ่ะ อันนี้ต้องลงกาวไว้ รถขนขีปนาวุธ แล้วก็อะไรไม่รู้ อ่ะ วางให้ดูรกๆไว้
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดา
แล้วเราก็จะเปิดเทคให้พี่
หัวใจ
wargreymon
สำหรับคนอย่างฉัน มันไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ปิดไฟ ก็เหมือนอยู่เทคนะครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
อย่างนี้ต้องมีไฟดิสโก้
ข้ามเดือนข้ามปี
ดิสโก้ ดิสโก้
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
นี่
จะมีสักคนไหม
งง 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 งง
เราก็เลยอยากรู้ใจจิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่หวัง
วิววิววิว
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
โอเคครับ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เวียนหัวละ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 